วันนี้นะคะมีเพื่อนของเราฝากถาม กวักมรกตที่เราตัดสดนะคะเมื่อสองวันที่ผ่านมา น่าจะประมาณนี้นะ ในราคาสามร้อย แปดสิบบาทใช่ไหมคะ สามร้อยแปดสิบน่าจะเป็นก้านนี้นะ สามร้อยแปดสิบพอดีเราเพิ่งเอามา ชำลงน้ำเมื่อวานเนี่ยค่ะทุกคน เพื่อนสามารถเอาไปชำต่อได้นะ นี่คือสามร้อยแปดสิบบาทนะคะ เข้าใจว่าเพื่อนน่าจะอยู่จังหวัดสมุทรสาครไหม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ประมาณนี้แหละ พอดีกิกกี้อ่านไลน์แล้วแบบดูไม่ชัดเจนนะคะ พอดีรีบกลับมาบ้าน ก้านนี้นะคะสามร้อยแปดสิบเดี๋ยวกิกกี้จะดูในไลน์อีกทีหนึ่งนะ ว่าเพื่อนคนไหนสนใจ กลุ่มนี้เราฝากชำไว้ใน กระถางพัดโบกนะคะ ถ้าไม่เจอแสงเขาก็จะเป็นสีเนี้ยค่ะทุกคน แต่ถ้าเขาเจอแสงเขาก็จะเป็นริ้วทองสวยๆ ก้านนี้นะคะ กิกกี้ขาย แพ็คคู่ไปกับก้านนี้นะ ให้เพื่อน ในราคา หนึ่งร้อยหกสิบกับสามร้อยแปดสิบแล้วกันนะคะ ส่วนเพื่อนที่ สนใจ ต้นที่เราเคยชำน้ำนะคะทุกคน พอดีเราเพิ่งเอามาชำลง ลงดินเมื่อเมื่อเช้าอ่ะ อันนี้คือก้าน ที่เราเคยชำน้ำนะคะ เพื่อนสนใจกิกกี้ก็ ลองถอนรากให้ดูเนี่ยคือราก ที่เรา ใช้วิธีการชำน้ำหนึ่งเดือนนะคะ ส่วนกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มที่เราเพิ่งตัด ตัดเมื่อเช้านะคะ เราตัดเพื่อที่จะเอาไปชำค่ะมีกวักมรกตด่างจักรพรรดินะคะ นี่คือด่างจักรพรรดิ เผื่อเพื่อนๆอยากจะเอาไป ชำก้านนะคะชำใบ ถ้าไซส์ประมาณนี้นะคะเราก็ขาย ถ้าขายเดี่ยวก็ขายหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะทุกคน แบบนี้ก็ร้อยยี่สิบบาทนะคะ เป็น ด่างจักรพรรดิค่ะ อย่างก้านนี้ถ้าเพื่อนรับนะคะ กิกกี้ก็ขายให้ ในราคา สองร้อยห้าสิบบาทนะ เอาไปชำได้เลย พอดีเพื่อนอยากได้ จักรพรรดินะคะ เราก็เลยต้องตัดก้านสดเพื่อเอาไปชำน้ำ ก้านนี้นะ ใครสนใจ เราแบ่งปันให้ ในราคา สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ถ้าเป็นก้านเขียวแบบนี้นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ถ้ารับหลายๆก้านก็ก้านละหนึ่งร้อยนะคะ อันนี้เป็นด่างเหลือง อันนี้ของเพื่อนเราที่อยู่ขอนแก่นนะคะ จองไว้โอนเรียบร้อย เดี๋ยวกี้แยกออกมา ส่วนก้านนี้นะคะ ขอสองร้อยห้าสิบ นี่สองร้อยห้าสิบ อันนี้ร้อย ร้อยห้าสิบแล้วกันค่ะ ก้านนี้ก้านใหญ่นะ ขอสองร้อย เจ็ดสิบแล้วกันนะคะ ทุกต้นทุกก้านเนี่ย